นิคนิรนามเป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพ ที่ปัจจุบันไม่ได้มีผลงานเพลงออกมาอีกเลย ถึงแม้ว่าในอดีตจะมีผลงานเพลงออกมา และก็โด่งดังเป็นอย่างมากก็ตามสำหรับนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิต นิคนิรนาม เจ้าของผลงานเพลงดังมากมายอย่างเช่นเพลง คนกินแดด ผลงานเพลงชุดหยิบสิบที่ได้มีการนำเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็ใช้ชื่อชุดว่าหยิบสิบต้องขอบอกว่าโด่งดังเป็นอย่างมากในยุคนั้น ก่อนอื่นขอนำเสนอประวัติและเส้นทางการก้าวเข้าสู่ถนนสายดนตรีของพี่นิคนิรนามกันก่อนดีกว่า สำหรับประวัติของพี่นิคนิรนาม มีชื่อจริงว่า คณิต อุทยานสิงห์ เกิดที่จังหวัดหนองคาย เกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง มีพ่อรับราชการเป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นทางด้านครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็ต้องการให้พี่นิก รับราชการตำรวจเหมือนกับพ่อของพี่นิก แต่ในใจของพี่นิกไม่ชอบรับราชการ ซึ่งพี่นิกชอบทางด้านดนตรีมากกว่า แต่ก็ขัดทางบ้านไม่ได้ พี่นิกจึงไปสอบเป็นตำรวจถึง4 ครั้งด้วย แต่ก็ตกรอบทุกครั้ง จากนั้นพี่นิกก็เปลี่ยนจากตำรวจภูธรมาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งพี่นิกก็ได้เป็นตำรวจตามความตั้งใจของทางบ้าน แต่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคสมัยที่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ พี่นิกก็ได้เข้าร่วมปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ แล้วก็เคยปะทะกันหลายครั้ง แล้วก็เห็นทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตมากมายตลอดระยะเวลาที่อยู่ในป่า พอมีเวลาว่างพี่นิกก็ได้แต่งเพลงเอาไว้หลายเพลง ต่อมาพี่นิกก็ได้ทำเรื่องขอย้ายมาประจำการในเมือง หลังจากที่ย้ายมาได้ไม่นาน ด้วยความที่อยากจะเป็นนักร้อง มากกว่าการเป็นตำรวจ พี่นิกจึงได้ตัดสินใจลาออกจากตำรวจ ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับพ่อแม่เป็นอย่างมาก ถึงขั้นตัดญาติขาดมิตรกันเลยทีเดียว ในเมื่อทางบ้านไม่ให้เข้าบ้าน พี่นิกก็มาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีระยะหนึ่ง มาเล่นดนตรีโฟกซอง ต่อมาพี่นิกก็เดินทางเข้ากรุงเทพ เดินตามหาฝันของตัวเองทันที เพราะความฝันของพี่นิกก็คือ การเป็นนักร้องอาชีพ ก่อนที่จะเป็นนักร้องก็ต้องหางานทำก่อน หลังจากที่ทำงานแล้วได้เงินมาก้อนหนึ่ง พี่นิกก็ทำอัลบั้ม demo เพลง ซึ่งเพลงที่ทำก็จะเป็นเพลงที่แต่งไว้ตอนที่อยู่ป่า พอทำ demo เพลงเสร็จ ก็นำไปเสนอที่ค่ายนิติทัศน์โปรโมชั่น ซึ่งคนที่แนะนำให้พี่นิกนำ demo เพลงไปเสนอค่ายนิติทัศน์ก็คือคุณโก้ วงคาไลโดสโคป ซึ่งพี่นิกรู้จักตอนไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แนะนำให้ไปเสนอค่ายนิติทัศน์ แต่กว่าจะเจอค่ายนิติทัศน์ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยในสมัยนั้น ทั้งหลงทางเงินที่มีก็หมด สุดท้ายพี่นิกก็เจอที่อยู่ของค่ายนิติทัศน์จนได้ แต่กว่าพี่นิกจะได้เจอในห้าง เวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมง เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวในห้าง พี่นิกรอในห้างด้วยความอดทน จนกระทั่งพี่นิกก็ได้เจอกับในห้าง แล้วก็มอบ demo เทปให้กับในห้าง ในห้างพอรู้ว่าพี่นิกยังไม่ได้กินข้าว ก็ให้เงินไปซื้อข้าวเป็นเงิน 900 บาท หลังจากนั้นไม่กี่วัน พี่นิกก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายนิติทัศน์
หลังจากนั้นในห้างก็ให้พี่นิกตั้งวงดนตรีใหม่ ส่วนสมาชิกก็นำมาจากศิลปินที่เคยอยู่กับค่ายนิธิทัศน์มาก่อน ก็คือวง The Wall แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นวงนิรนาม ซึ่งวงนิรนามจะเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิต ซึ่งพี่นิกก็จะเป็นนักร้องนำ ผลงานเพลงชุดแรกออกเมื่อปี 2529 ก็คือชุดคนกินแดด ผลงานเพลงชุดนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานออกตามมาอีกหลายชุด ซึ่งจะมีเพลงที่โด่งดังอย่างเช่น เพลงคนกินแดด เพลงไอ้หรั่ง เพลงธนาคารกะลุกปุ๊กไทย เพลงป้าบัวสี เพลงรักเรือล่ม เป็นต้น หลังจากนั้นไม่นานสมาชิกในวงต่างก็แยกตัวออกไปทำเพลงเป็นของตัวเอง วงนิรนามจึงเหลือเพียงพี่นิกเพียงคนเดียวเท่านั้น จากนั้นพี่นิกจึงเปลี่ยนแนวมาร้องเพลงลูกทุ่ง แต่ก็ยังคงกลิ่นอายของเพลงเพื่อชีวิตอยู่ โดยมีการนำเอาเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาขับร้องใหม่ พร้อมกับตั้งชื่อชุดว่าหยิบสิบ พอทางค่ายปล่อยผลงานชุดหยิบสิบออกสู่ตลาด ปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีเกินคาด จนได้มีการออกผลงานเพลงลูกทุ่งเก่าในชื่อชุดหยิบสิบมากถึง 11 ชุด ซึ่งทุกชุดก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก พี่นิกเป็นนักร้องต้นแบบที่ได้มีการหยิบเพลงลูกทุ่งเก่าๆ มาทำดนตรีใหม่ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นพี่นิกก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง และก็ยังมีผลงานร่วมกับศิลปินคนอื่นๆ อีกหลายชุดสำหรับเทปหยิบสิบทุกชุดจะมีตราสัญลักษณ์ เป็นรูปพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือทุกชุด พี่นิกมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ก็คือเรื่อง นานาจิตตัง เรื่องขนมหาการ เรื่องเพลงรักบ้านทุ่งภาคสอง หลังจากนั้นชื่อเสียงของพี่นิกนิรนามก็ได้ค่อยๆหายไปจากวงการเพลง สำหรับชีวิตครอบครัวพี่นิกเคยอยู่กินกับนักร้องสาวชื่อดังระยะหนึ่ง ก็คือไพจิตรอักษรณรงค์ต่อมาก็ได้เลิกลากันไป จากนั้นพี่นิกก็มาแต่งงานกับคุณมาริสาอุทยานสิงห์ ทั้งคู่มีลูกชายหนึ่งคน ต่อมาเมื่อปี 2565 พี่นิกก็ได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ พร้อมกับแจ้งข่าวร้ายจากการสูญเสียภรรยาสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ สำหรับปัจจุบันถึงแม้ว่าพี่นิกจะไม่ได้ออกผลงานมาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงอยู่ในแวดวงการเพลงเหมือนเดิม รับร้องเพลงเช่นเดิม ความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ชีวิตก็มีความสุขดี ถึงแม้ว่าพี่นิกจะไม่มีผลงานเพลงใหม่ๆออกมา แต่เพลงเก่าของพี่นิกทุกเพลงก็ยังอยู่ในความทรงจำของผู้ฟังตลอดไป นิก นิรนาม